สวัสดีค่ะพี่น้องนะจิบขอบุญน้ำกันนี่งเพลย์เลยขอบุญขอบุญขอบุญนไก่นมาให้พี่น้องเด้อดื่น้ำกันจ้ะสวัสดีค่ะพี่น้องค่ะข้าวเหนียวข้าไหมอ๋อ

เขาดนเหลียวล่ังขาเขาในเหีมาจ้ามีข้าคพูดน้ำกลยอมผมเขาได้ลางนั่นดีเขาได้ลางก็ดี น้ำยาก่ะที่เน่เน่เนกินเขาพาัดเ้าเขพัดต้เก็นกินเห็นอืมเห็นูบอเห็นยู่ วิ่นี่เนี่ยไปโไปเรียนจ๋าพ่อไปใส่มาบอกพ่อปานนานๆดูไป้เอ้อผีเอาผีใส่เอาผีคิดมากเึืองอเย่าเห็นแม่อย่เห็นแม่อยไปพ่อผีตอยไปเา อย yeah, right. yeah, right. hm. ู่กับแม่นี่หละว่าแม่ลิ้นของแม่คุณเที่ยวได้หรอไปหแม่นะจ้ะคุณเที่ยวทางหลายเพรายก็เขาจะเอาไปอย่งนั้นมาหาแม่เข้าไปในวงผลเลือพานนี่ยออกมาอยู่ไหนบ้าง ยุ่งหลายน้ำเหลาพี่น้องยุ่งเหมือนนุ่งลายได้ค่ะยุ่งลายในโบเมนยุน่องอะไรนุ่งน้อ,คนอ,นอยค่ะค่ะสิงแมป่าหรือเปล่าอู้หูาป่าไปทางนู้นแล้วค่ะรอค่ะสิงเข้ามา น้ายหลายเห็นน้องถืออันนี้น้องถือมาป่าใช่ไหมใช่มาป่าออกไปเล่นข้างนอกนะมันร้อนไป<ะ>นป,ปุ่นปุ่นมาด่างออก จะเป็นปืนจะเป็นปืนใหญ่ปังอืมฮึมเราดูชื่อใครมาข้าหาข้าหูข้าหูเ่จ้เข้าตาบดงาเข้าหูอีกตาาวตาบ่ข้าเของพีกินนี่บด ไม่ได <re> wow! ้ฟุ้งก็หูจุ้งเหมือนจะรัดออกคือได้หางวออกถุกสิตอนนห่อยเป็นมาขายยูสิเขาแมนบอ อาซีเมนอยู่ดกนกพี่นกเนาะว่าเขาภาคอีสานแล้วก็เกอเราก็ชนี้ชิ้นี้แล้วก็ตั้งไปแล้เหนังมา่วมเอง แล้วก็ปั้งใส่แม่แม่ก็ตายปังปั้งปังปั้งแม่เลยจะฟังว่าใครอยู่ในนั้นเราก็ชี้แดดพาพพี่น้องไปเบื้องหน้าตัวหนึ่งหนึ่งปีมีหนึ่งครั้งท่วมทุกปีมามีปีใดที่บดท่วมที่ถ่วมน้อยท่วมหลาย ถ้ามันขาดถา้าสะพานกันน้ำมันขาดมันจะมาทางเฮาถ้ามันบวกขาดมันจะมาบวกลามบวกละถ้าว่าเพิ่นเฮ็ดดีแล้วมันหนาวที่บวกลอกตีเพจมาอยู่แรกๆตีทีเพจเพราะท่านเห็นเห็นส่งวง ผมหัอเดอวเด็กน้อเขี้เนี่ๆได้4ีีแล้วเนาะปีนา้าีีี้้อย้้ขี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 ้ขร้ขี้ขี้ ลูกเธอลูกเปลอยู่ไหนเราไม่เห็นเลยอ๋อจุดปลาจิือ,อเปลาโอ้เธอไปตดน้ำาให้แม่กินหน่อยโอเคแม่เผ็ดมาก กินดูดูกโดดไปที่ไป็น่านงหัวอีกต้น<อ>พี่น้องไปร่างเขาได้หล่อน <c oughs> ขอเขาไปเียนเบียกต้น <c oughs> ขอบคุณนะคะ cái này đây cái là mày đâu ha ừ cái đều ngon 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 หัวหอยล้วายจะหอไอะไรแยนมือัวหอยละวายหัวเจ้าขึ้นงอกลายเลยสนหัว่อยงอกอีรีพี่น้องหอกงอกเป็นงอกหอกเส้นน้อยๆงอกเส้นน้อยๆอไหมตามอันนีแหละ แม่ก่ตามอายุแ<ม><อ>ต่ว่าท้งคุ้มเพ่อดบ้องหอบน้อง,อ,งองนี่นี่แม่จะาซักไว้ให้ให้เอาไปโรงเรียนไปเอาอันใหม่มานอนค่ะไปค่ะลูกใคไปซักอันนี้ย่างหอมไห้เอามาเร็นเลย ออะะไร่เออพอ,อเพันบอกเรียงชิพาเพันไปขายของเหรอป้ะอะไรอ่ะเดี๋ยวมันงน่กินดูสิมัมุ่งกวนชิมดูสิลูกคอพันบอกเรียงชิพาเพันไปขายฟองข,ข้าวฟอ,องกินงเลิกรุ่นเยอะมากขายวเพันก็บอกว่าอะไรนะอันสวัสดีค่ะซื้ออะไรนะพ่อบอกว่าซื้ออะไรนะซื้อ ไม่น่เราไม่ได้ไปขายไอติมอันนี้เราขายของเราขายข้าวปุ้นขายข้าวปุ้นไปพ้าพิมนไปขายน้ำตลาดเนาะยาถอยถอยจะอี่ยงกระถางบุญนะขาทางเร่ออื้มเร่อป แย่ข้างแม่ข้างลูกหนูสวยไหมถามปะป้านะไม่สวยหนูที่เหรเดี๋ยวโตขึ้นหนูก็สวยนะลูกไม่เปอนไรหายบายปิดกล้องปิดกล้องเลย ฝากกดไลค์กดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะบ๊ายบายบี๊กจี